สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีก่อน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พิมพ์ดาวนะคะแล้วก็พี่โอนค่ะ
อ้นครับ
เซลพี่โอนกับเซลพิมพ์ดาวนะคะสำหรับวันนี้พบกันในรถ รุ่นอะไรคะพอจะรู้กันไหม สีฟ้าๆขอบๆตรงนี้ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อน เดี๋ยวพิมพ์ดาวจะพาไปหาลูกค้าเพื่อไปทดลองขับนอกสถานที่กันนะคะ วันนี้เราเดินทางออกจาก MG ลำลูกกาของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟฟ้า MG4 นะคะ เพื่อกำลังเดินทางไปหาลูกค้าที่ไหนคะพี่อ้น
แถวลาดกระบังครับ
ลาดกระบังโอเคมันไม่เห็นค่ะขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่โหมดจริงจังเป็นวิววิวเลยข้างๆกันละกันตอนนี้กำลังเดินทางจริงๆนะคะ
มันก็ วิว ข้าง
ใช้เวลาเดินทางจากนี่ไปที่นัดกับลูกค้าเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเรียกว่าอะไรดีอะพี่อ้นเมาส์มอยดีกว่าค่ะเมาส์มอยตาม
ๆมองมอย ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้วเราเมาส์มอยกันไปแล้วรอบนึงเดี๋ยววันนี้เราก็เมาส์มอยกันบนรถนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตขายเลยแล้วกันทั้งขายทั้งคุยเล่นนะคะสำหรับเจ้า MG4 คันนี้ที่เรากำลังจะพาไปให้ลูกค้าทดลองขับนอกสถานที่ซึ่งลูกค้าเนี่ย คุยกับเรามาสักพักหนึ่งแล้วแล้วลูกค้าเนี่ยก็อยากจะ ทดลองขับจริงแต่ลูกค้าเนี่ยไม่สะดวกมาที่โชว์รูมของเรานะคะโชว์รูมของเราก็ยังมีบริการนำรถไปให้ลูกค้าทดลองขับนอกสถานที่ด้วยนะคะ มีที่ลำลูกกามีให้นะคะ ก็ขอแค่ลูกค้าเนี่ยถ้าบอกว่าไม่สะดวกก็บอกแจ้งเซลล์มาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ดาวพี่อ้นหรือว่าเซลล์ท่านอื่นๆบนโชว์รูมนะคะ สามารถนำรถไปให้ลูกค้าทดลองขับนอกสถานที่ได้ทั้งหมดเลยนะ ใกล้ๆขอแค่นัดคิวเรามาเราจัดให้ได้เลยค่ะสำหรับการทดลองขับนอกสถานที่นะคะ
นัดหมายพิเศษ
แล้วก็ใช่เดี๋ยวขอทำการนัดหมายกับเราก่อนนะคะ ถ้าใครอยากนัดหมายก็โทรมาที่เบอร์พิมพ์ดาวได้เลย หรือทักมาหาพี่อ้นก็ได้เดี๋ยวจะนำรถไปให้ทดลองขับถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ นี่รถค่อนข้างจะติดนิดนึงค่ะ
โอเค
โอเค <laughs> จะต้องดูความปลอดภัยของรถด้วยนะคะ ตอนนี้แต่ว่ารถเราเนี่ยมาขายรถดังดีกว่า สำหรับรถไฟฟ้า MG4 นะคะ ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้ฮอตสุดๆและฮอตมากๆ เจ้ารถไฟฟ้าคันนี้นะพิมพ์ดาวการันตีเลยว่าเพราะว่ารถคันนี้ได้รับรางวัลอะไรนะรถรางวัลรถไฟฟ้า EV ยอดเยี่ยมแห่งปี 2023 มานะคะ แล้วก็มีอีกรางวัลหนึ่งแต่ว่าพิมพ์เดี๋ยวพิมพ์พูดชื่อภาษาอังกฤษผิดเดี๋ยวพิมพ์ขออ่านก่อน การันตีเลยว่าถ้าเป็นเจ้า MG4 คันนี้ค่ะ เป็นรถที่ เนี่ยเจอแล้วค่ะ นี่อันนี้เป็นหน้าของ MG Thailand นะคะ นี่การันตีเลยว่า New MG4 Electric คว้ารางวัลอันทรงเกียรติ Thailand EV of the Year 2023 อันนี้ชื่อเต็มของรางวัลที่เจ้า MG4 ได้มานะคะ แล้วก็ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งเลยก็คือ Business Product of the Year Award 2023 นะคะ เป็นคะแนนโหวตจากผู้บริโภคคนไทยให้เป็นรถไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ความต้องการมากที่สุด ใช่ได้รับมา 2 รางวัลเลย และรถไฟฟ้า MG4 ของเราเนี่ยยังเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกนะคะ ที่เป็นการอะไรคะขับเคลื่อนล้อหลัง
ขับหลัง
ใช่ขับล้อหลังค่ะขับเคลื่อนล้อหลังรุ่นแรกเลยนะคะ ของรถไฟฟ้านะคะ ที่เราผลิตมาแล้วก็ตอบโจทย์ของทุกๆท่าน ที่ชอบเรื่อง performance ในการขับขี่นะคะ จนได้รับรางวัลนี้มาเมื่อปี 2023 นะคะสำหรับเจ้ารถ MG4 เนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ขออธิบายคร่าวๆแล้วกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยหั่นราคาลด 100,000 ทุกรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นย่อย X หรือรุ่นย่อย D เนี่ยทั้งรุ่นท็อปหรือรองท็อปลด 100,000 บาท แล้วก็ยังมี ของแถมพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลย โดยเฉพาะที่ลำลูกกาของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง ประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor แล้วก็ล้อแม็กขอบ 18 ทุกคนสามารถหารีวิวรถที่ปล่อยที่ส่งมอบจาก MG ลำลูกกาได้เลยว่าที่สาขาเราเนี่ยออปชั่นแน่นๆ แต่งให้คุ้มค่าแน่นอนถ้าลูกค้าเนี่ยมาออกรถกับเรานะคะ หรือว่าที่สาขาเรารับรองก็มีรถส่งมอบแน่นอน สำหรับเจ้ารถไฟฟ้า MG4 เนี่ยก็สามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะที่ 425 กิโลเมตร ถามว่าวิ่งได้จริงไหมจริงค่ะ 425 กิโลเมตรจริงๆ แต่ปิดแอร์ให้พิมพ์นิดนึง <laughs> อาจจะต้องปิดแอร์ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเปิดขึ้นมา กิโลเมตรมันก็จะลดลงนะคะ ตามการใช้งานของเรา แล้วก็มีโหมดขับขี่ให้ถึง 5 โหมดเลยนะ ถ้าเป็นชื่อตามระบบซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะมีโหมดหิมะ <laughs> โหมดหิมะใช่ไหมพี่อ้นโหมดหิมะ
ครับ
โหมดประหยัดนะคะ แล้วก็โหมด normal แล้วก็โหมดสปอร์ต และอีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นการตั้งค่าด้วยตัวเองลูกค้าสามารถตั้งค่าน้ำหนักพวงมาลัยแรงเหยียบเบรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งค่าเองได้ทั้งหมดเลยสำหรับเจ้า
แต่แนะ นำเป็นโหมดไหนดีครับสำหรับลูกค้าขับในเมือง
แนะนำไม่ถูกเลยค่ะ แต่ว่าถ้าอยากให้ basic อยากให้เซลล์อย่างพวกเราแนะนำนะคะถ้าลูกค้าใช้งานในเมืองที่รถติดมากๆ อย่างเช่นกรุงเทพรังสิต หรือว่าบางนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมแนะนำให้ขับที่โหมด Eco นะคะแล้วก็ ใช้การคืนพลังงานเนี่ยที่สูงที่สุดนะคะ มันจะช่วย save แบตเตอรี่แล้วก็ save พลังงานของรถสามารถขับได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการเดินทางไกลเนี่ยพิมอาจจะให้ใช้ที่โหมด Eco แล้วก็คืนพลังงานที่ต่ำนะคะ อันนี้คือให้แนะนำเฉยๆนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะการใช้งานรถอ่ะ ลูกค้าแต่ละท่านเนี่ย มีความชอบในการขับขี่ที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องแล้วแต่เลยว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยชอบการ ขับขี่แบบไหน แบบไหนที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากกว่ากัน ลูกค้าต้องมาลองทดลองขับ แล้วก็ลองใช้งานจริงเท่านั้นค่ะถึงจะรู้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพิมพ์กับพี่อ้นจะช่วยดูแลให้นะคะ ในเรื่องการทดลองการขับขี่หรือว่าเรื่องข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ดาวกับพี่อ้นจะช่วยแนะนำให้ ภายในรถก็จะประมาณนี้ค่ะ กว้างขวางนะคะ นั่งได้ข้างหลังด้านหลังเนี่ยก็จะนั่งได้อีกประมาณ 3 คนนะคะ ไม่ได้เบียดอะไรมากมาย แล้วก็ ด้านหน้าก็เป็น 2 ท่านแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นท็อปเนี่ยราคาหั่นแล้ว MG Thailand ยังให้ราคาเดิมอยู่นะคะ ราคาของรุ่นท็อปลดแล้ว 100,000 บาทจะเหลือที่ 869,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นรุ่นท็อปหรือรุ่น X นี่เองนะคะ ส่วนรุ่นรองท็อปนะคะ รุ่นย่อยชื่อว่ารุ่น D นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 769,000 บาท เน็ตเลย ราคานี้ยังเป็นราคาเดิม ซึ่งตรึงราคามาจากปีที่แล้วเลยนะคะ ปี 2023 เรายังตรึงราคานี้กันให้อยู่ลูกค้ายังได้ราคานี้อยู่ แล้วก็ยังได้ของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มดอกเบี้ยถูก 1.88 หรืออะไรก็แล้วแต่ทักกันเข้ามาก่อน เข้ามาคุยกันก่อน เดี๋ยวพิมพ์ดาวจัดให้เลยนะคะ พูดอะไรต่ออีกทีนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองถามความรู้สึกการใช้งานจริง ไม่ได้จากผู้ใช้นะคะ จากเซลล์ที่กำลังขับอยู่ตอนนี้นะคะ พี่อ้นนั่นเองค่ะว่าไอการขับขี่ MG4 เนี่ย ซึ่งพี่อ้นเนี่ยเขาก็ขับขี่มาเยอะและในการส่งมอบลูกค้าหรือว่าพาลูกค้าไป test นอกสถานีเนี่ยพี่อ้นคะ
เหลือน้อยโปรดชาร์จให้ทันเวลา
แบตเตอรี่เหลือน้อย อันนี้เป็นการแจ้งเตือนจากรถนะคะ เห็นไหมคะ สะดวกคุ้มค่ามาก แบตต่ำรถก็จะแจ้งเตือนเรานะคะว่าแบตเตอรี่เหลือน้อย
ตอนนี้ แบตอยู่ที่ประมาณ 30%มันเริ่มแจ้งครับ แล้วก็ยังเหลือระยะทางที่วิ่งได้ประมาณ 110 กิโลเมตร
ใช่ ซึ่งระยะทางไปกลับเนี่ยจากลำลูกกาไปบ้านลูกค้าเนี่ยไปกลับประมาณ
โอ้
80 กิโล
เหลือ
เหลือๆค่ะ เหลืออีกประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
20 กว่า
ถึงรถติดเราก็ยังเอาอยู่อะค่ะ แต่ถ้าให้พิมพ์แนะนำจริงๆ อย่าเสี่ยงแบบนี้นะคะ
ปวด
ควรชาร์จให้ เยอะๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะเสี่ยงเผื่อเรารถติดเผื่อเราเดินทางไกลเผื่ออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วจุดชาร์จมันก็อยู่ไกลจะไม่ได้เกิดปัญหานะคะ
ไม่ วันนี้ เผอิญว่าลูกค้าเข้ามา test drive ที่โชว์รูมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ เราก็เลยเตรียมแบตเตอรี่ให้เต็ม 100%ไปกับลูกค้า เคสสุดท้ายก็คือของวันนี้ที่ผมไป test รถนะครับกับลูกค้าเนี่ย
ใช่
ไม่ทันนะครับ เพราะว่าทั้งวันเลยวันนี้มีการ test drive ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค
ก็ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวเรื่องชาร์จแบตเนี่ยเป็นหน้าที่ของที่ปรึกษาการขายทุกท่านที่จะต้องคอยดูแลลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราเอาไปให้ถึงลูกค้าก่อน ซึ่งลูกค้าท่านนี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆค่ะ จะเลี้ยงขนมเซลล์2คนด้วยนะคะ ให้เซลล์พาไปทดลองขับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ขออนุญาตลูกค้านะคะ ว่าจะต้องมีการไลฟ์สด เราก็เลยไลฟ์กันบนรถดีกว่านะคะ เพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะ เมื่อกี้เราจะถามเซลล์พี่อ้นว่าขับขี่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราสอบถามกันเลยนะคะ
ได้เลย
การขับขี่ MG4 คันนี้นะคะ หลังจากที่คุณอ้นได้ขับมาแล้วนับไม่ถ้วน มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ช่วงล่างเลยผมยอมรับเขาเลยนะครับ ช่วงล่างเขาดีมาก ไม่ต้องเซ็ตไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ครับ ลูกค้าสามารถขับได้ทุกสไตล์เลย อันนี้ผมยอมเลยนะครับ ตัวเนี้ยเกาะถนนล้อเดิมๆทุกอย่างเดิมๆนะครับ ความเร็วเท่าไหร่ก็แล้วแต่ลูกค้ามั่นใจได้แม้กระทั่งตัวเบรกเองเนี่ยก็มั่นใจนะครับ อันนี้ผมกล้าการันตีได้เลย แต่คราวนี้มันอยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการขับขี่ในโหมดไหน อย่างผมเนี่ยตอนนี้ใช้อยู่ก็คือโหมด normal ปกตินะครับ แล้วก็ตัว เคอร์เนี่ยอยู่ที่ ระดับที่1นะครับผมไม่เน้นดึงอะไรมาก เพราะว่าตอนนี้เราวิ่งไกลอยู่นะครับ วิ่งระยะทางที่ใช้ความเร็ว นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในเมืองลูกค้าก็สามารถปรับเป็น PER 3ก็ได้ครับ โดยที่ให้มัน ตัวมอเตอร์เนี่ยช่วยเราในเรื่องของชะลอความเร็วของรถนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ประหยัดได้เยอะ แล้วก็สามารถ recharge พลังงานกลับค่อนข้างได้เยอะนะครับ แต่ว่า ถ้าในเมืองผมก็แนะนำนะครับเป็นโหมด Eco นะครับ เราไม่ได้ใช้อัตรากำลังอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ แตะแล้วเบรกหรือว่าชะลอเบรกเร่งเบรกอะไรเงี้ยฮะอันนี้ก็ช่วยลูกค้าในส่วนของการประหยัดแล้วก็การ recharge พลังงานกลับค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้ normal อยู่ ถ้าถามว่าความรู้สึกเลย ผมว่ามันขับดีมาก ขับดี ถ้าเทียบรถผมไม่อยากเทียบนะครับ ผมให้ลูกค้าทดลองดีกว่า วันนี้ลูกค้าก็กังวลใจว่าขับขี่เป็นยังไง ผมก็เลยเอารถมาให้ลูกค้าทดลองขับเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่ กังวลใจหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนในตัวรถอยากทดลองขับเนี่ย อันนี้แจ้งมาได้เลยนะครับ เราจะเอารถให้ลูกค้าไปทดลองขับ แต่ขออนุญาตนิดนึงฮะลูกค้านัดหมายล่วงหน้านิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้คิวของเราก็ค่อนข้างเยอะทุกวันนะครับ โอเค น้องเฟยต้องสืบต่อ
โอเคแล้วนะคะ คือส่งไม้ต่อให้เราพูดต่อแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพูดกันถึง รุ่น X กับรุ่นย่อย X กับ D กันดีกว่าว่าความแตกต่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่กับพิมพ์กับพี่อ้อมขับมาอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นสีฟ้า สีฟ้าเนี่ยก็จะมีแค่เฉพาะตัวท็อปรุ่นย่อย X ของเราเท่านั้นเองนะคะ ก็คือสี Brilliant Blue ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ <laughs> จำสับสน ก็สำหรับรุ่นท็อปเนี่ยนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้เพิ่มมาจากรุ่น D เลย ก็คือ หลักๆเลยก็จะเป็น iSmart นะคะ ระบบ iSmart ที่ได้เพิ่มขึ้นมา ซึ่งสามารถ สั่งการด้วยเสียงนะคะ หรือว่าตรวจสอบรถผ่าน mobile application คือแอป MG Thailand ของเรานั่นเองนะคะ สามารถเปิดแอร์รอ สามารถสตาร์ทกุญแจรถรอเราก็ได้หรือว่า เดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มเติมกันก่อนในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเอาส่วนอื่นด้วยส่วนอื่นๆก็อย่างเช่นการ wireless charge พอดีพิมอาจจะถือกล้องออกมาให้ดูได้ไหม น่าจะได้เนาะเดี๋ยวพิมจะถือออกมาให้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ เอาออกก่อน
กดด้านหลัง
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอสไลด์นิดนึงนะคะ สำหรับตัวนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะ โอเคเนี่ยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางแล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มมาจากในรุ่น X เนี่ยที่มีให้ลูกค้าเพิ่มมาจากรุ่น D เลยนะคะก็คือตรงนี้เลยค่ะเป็น wireless charge นะคะ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังชาร์จอยู่นะคะ เสียบวางไว้ให้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ กระจกมองหลังก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะ จะเป็นการตัดแสงแบบออโต้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะคะ รุ่น X แล้วก็ภายในนะคะ ภายในด้านในเลย ถ้าเป็นรุ่นย่อยเนี่ย รุ่นรองท็อปเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยมันจะเป็นภายใน two-tone ไม่เอาแบบนี้ดีกว่า <laughs> หันหลังดีกว่านะคะ นี่นะคะนี่ค่ะเนี่ยค่ะเบาะเนี่ยค่ะก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น D นะคะ ก็จะเป็นภายในสีดำล้วนเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบความปลอดภัยที่มีเพิ่มมาอีกประมาณ6 หรือ 7 ตัว6อ่ะ6ก่อนแล้วกันนะคะเผื่อผิดประมาณ 6 กับ 7 นะคะ เดี๋ยวเซลล์จะอธิบายให้ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบกล้องอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ กลับเข้าสู่โหมดเดิมนะคะ ก็มีระบบความปลอดภัยที่เพิ่มมาอีก 6 ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นกล้องรอบคันนะคะ 360 องศา ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบ iSmart นั่นเองนะคะสำหรับรุ่น X ที่มีเพิ่มขึ้นมา ประมาณนี้นะคะคร่าวๆ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่า detail อะไรจุดต่างๆเนี่ยลองทักมาคุยกับพิมพ์หรือพี่อ้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์กับพี่อ้นจะพาไปทดลองขับและพาอธิบายความแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นเลย นะคะ <laughs> ดูทางนิดนึงค่ะต้องช่วยกันดูทางตอนนี้เราใกล้ถึงหรือยังคะพี่อ้น
ใกล้แล้วครับอีกประมาณ5 นาที
อีกประมาณ 5 นาทีนะ เดี๋ยวจะต้องขออนุญาตไปแล้วล่ะเพราะว่าใกล้ที่จะถึงจุดหมายที่นัดกับลูกค้าไว้แล้วนะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงพิมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะกับเจ้า MG4 รถไฟฟ้ายอดเยี่ยมแห่งปี 2023 นะคะแล้วก็ย้ำมานิดนึงละกันว่า MG4 รถไฟฟ้ายอดเยี่ยมแห่งปี 2023 ตอนนี้ที่โชว์รูมของเรานะคะ มีพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีเลย และยังได้ราคาเดิมอยู่นะคะ ยังไม่ได้ขึ้นราคาเพราะว่า MG Thailand ยังช่วย ประคองราคาเดิมให้เราอยู่ ให้ผู้บริโภคได้รับราคาที่คุ้มค่ากันอยู่นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยกับเจ้าตัว MG4 Electric ของเรานะคะ เป็นพระเอกของเจ้า MG เป็นพระเอกของ MG ของเราเลยนะคะ เป็นรถไฟฟ้าที่มีช่วงล่างที่ดีที่สุดของเราด้วย ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะคะ ซึ่งยอดการซื้อเนี่ย ถ้าดูจากประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ถ้าเป็นตัว MG4 เป็นรถไฟฟ้าที่มียอดซื้อที่สูงนะคะ ส่วนเรื่องสถานีชาร์จพูดเรื่องสถานีชาร์จดีกว่า จริงๆแล้วพิมพ์ได้คุยกับลูกค้าพิมพ์หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ เรื่อง จริงๆแล้วพอส่งมอบเสร็จไปเนี่ยเราก็ยังจะมีการบริการหลังการขายของพิมพ์ดาวนะคะ ก็จะยังบริการลูกค้าอยู่ แล้วพิมพ์ก็ได้สอบถาม feedback กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ว่าช่วงปีใหม่เนี่ยมีปัญหาในการชาร์จแบตไหม ช่วงเทศกาลหรือช่วงที่คนใช้ สถานีชาร์จเยอะๆเนี่ยลูกค้ามีปัญหากันบ้างไหม ซึ่ง feedback กลับมาเนี่ย10 คนสัก 9 คนเนี่ยที่พิมพ์สอบถามก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ จริงๆ อยากจะแนบแชทที่เราคุยกับลูกค้าประกอบแต่ว่าจริงๆมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลมันต้องมีการเซ็นเซอร์อะไรอย่างนี้ก่อนก็เลยไม่สะดวกนะคะ แต่ว่าขอพูดตรงนี้เลยว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกว่าไม่ได้มีปัญหานะคะ เพียงแต่ว่า มันจะต้อง ที่มีปัญหากันเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าสีฟ้าเนาะพี่อ้น
สีฟ้า
เจ้าสีฟ้าจะมีปัญหาก็เลยจะแนะนำลูกค้าท่านอื่นๆว่า
สีฟ้า
จริงๆแล้วสถานีชาร์จเนี่ยตอนนี้ที่มันมีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันมีหลายเจ้านะคะไม่ได้มีแค่เจ้าสีฟ้าเจ้าเดียวค่ะอยากให้ลูกค้าเนี่ยลองเปิดใจชาร์จสถานีชาร์จอื่นบ้างปัญหาจะน้อยกว่าสถานีสีฟ้าเยอะมากๆค่ะแล้วก็มีสถานีชาร์จจุดชาร์จเนี่ยขึ้นเยอะเรื่อยๆเราก็จะแนะนำลูกค้าว่าลองโหลดแอปนี้แอปนี้แอปนี้ดูเผื่อไว้นะคะอย่างเช่นถ้าเราผ่านเราก็สามารถชาร์จได้เลยนะคะอย่างเช่นสถานีที่ปัญหาน้อยมากๆเลยตอนนี้เนี่ยที่พิมพ์พูดกับลูกค้าหรือว่า feedback สอบถามลูกค้าเรื่องการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นเจ้าสีเหลือง เจ้าสีเหลืองค่ะไม่พูดชื่อพูดชื่อได้ไหมอีเล็กละกันค่ะอีเล็กนะคะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อาจจะสูงกว่าเจ้าอื่นนิดนึงนะคะแต่ว่าปัญหาในการเข้าชาร์จของเขาเนี่ยลูกค้าหลายๆท่านก็บอกว่าไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นเจ้าสีฟ้าเนี่ยอาจจะมีปัญหาจากระบบของเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นด้วยสถานีชาร์จของเขาเนี่ย
ไฟแรง
เยอะ นะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงลูกค้าก็เลยเลือกที่จะไปใช้บริการเยอะๆๆพอเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าลูกค้ามันสะสมไงคะแต่ถ้าเราเนี่ยไปกระจายไปชาร์จสีม่วงบ้างสีเหลืองบ้างสีส้มบ้างต้องขออภัยนะคะไม่ได้พูดชื่อแบรนด์แต่ว่าประมาณนี้ค่ะมันก็จะ กระจายความปัญหาในการเข้าจุดสถานีชาร์จเนี่ยน้อยลงนะคะ โอเคแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่พิมแนะนำเลยอย่างเช่นถ้าเราทราบการเดินทางของเราแล้วสมมติว่า รถคันนี้ค่ะจะออกจากลำลูกกาไปเชียงใหม่เราอาจจะต้องมีการวางแผนไว้นิดนึงค่ะว่า เราจะไปเชียงใหม่เนี่ยมันมีสถานีชาร์จอะไรบ้างก็เหมือนเรามานั่งทำการบ้านอันนี้เป็นวิธีที่พิมพ์แนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วย save เวลา save ปัญหาต่างๆที่จะต้องเจอซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าเรามีการศึกษาเส้นทางก่อน มันก็จะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะถ้าเรามีการศึกษาการเดินทางศึกษาเส้นทางหรืออย่างเช่นถ้าเป็นรถน้ำมันจุดจอดแวะทานข้าวเราจะแวะทานข้าวที่ไหนที่มันมีอาหารอร่อยห้องน้ำสะอาด หรือว่ามี facility อื่นๆนะคะที่มันพร้อมมันก็จะสะดวกอันนี้ก็เช่นกันค่ะถ้าเป็นสถานีชาร์จไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราวางแผนสักนิดนึงมันก็จะสะดวกช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ช่วย save ปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะนี่เป็นข้อแนะนำจากพิมพ์ดาวเองนะคะจากการใช้งานจริงๆด้วยอย่างเช่นที่พิมพ์จะไปส่งมอบรถสถานที่ต่างๆที่ไกลๆเนี่ยพิมพ์ก็จะมีการวางแผนก่อนเดินทางตลอดไม่อยากให้เกิดปัญหาว่าแบตมันจะหมดหาสถานีชาร์จไม่ได้หิวข้าวหรือว่าอยากเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ทำทุกอย่างเนี่ยมันครอบคลุมในสถานีจอดคือที่เดียวคือสามารถชาร์จได้สามารถมีอาหารทานสามารถเข้าห้องน้ำสะอาดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์เราก็จะศึกษาก่อนเดินทางไปส่งมอบรถให้ลูกค้านั่นเองนี่ก็คือวิธีแนะนำข้อแนะนำของพิมพ์ดาวเองนะคะที่ใช้จริงส่งมอบจริงแล้วก็เดินทางจริงๆไปส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะก็จะเป็นประมาณนี้อยากให้ลูกค้าเนี่ยลองนำไปใช้กันดูในข้อนี้นะคะส่วนถ้าเกิดเราเดินทางใกล้ๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นปัญหาเลย เดินทางใกล้ๆอย่างเช่น เรามาแค่นี้เองค่ะ แค่ลำลูกกาอ่อนนุชซึ่งใช้ระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตร แล้วรถเราสามารถวิ่งได้ 200 กิโลเมตรสมมตินะคะ เราชาร์จแบตมาเหลือ 85%แล้วมันวิ่งได้ประมาณ 280 กิโลเมตร มันก็ไม่ใช่ปัญหาเลย เราสามารถไปกลับแล้วก็ชาร์จที่บ้านเราได้เลย จุดชาร์จ MG Home Charger ที่บ้านเรานะคะ ไม่ได้มีปัญหาเลย ตอนนี้ ถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านลูกค้าแล้ว นัดแล้ว เดี๋ยวยังไงพิมพ์ขออนุญาตปิดไลฟ์สดนี้ก่อนนะคะ ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดท่านไหนมีอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะปรึกษาแนะให้พิมพ์ดาวและพี่อ้นให้คำแนะนำยังไงนะคะ ทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ช่วยดูแลให้นะคะ ทักพิมพ์มาได้เลยสำหรับตอนนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ คนขับไม่สะดวกสวัสดีนะคะ สวัสดีแทน ขอบคุณค่ะ